ดังนั้น ในเร็วๆนี้จะมีการ หรือขบวนการพิสูจน์ตัวตน วัดวันนั้น อยู่ดาวอังคาร กลายเป็นศูนย์รวม ของ18มงกุฎ วัดวันนั้น FC คิดเอาเอง ว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ให้ดูอีกที ฝั่งโน้น ท้าทายนักท้าทายหนา ว่าไหนล่ะลูก กูไปเจอจากดาวอังคารเว้ย เลย ให้ FC ฝั่งเรา ได้ดู ว่าความทุเรศ มันประมาณไหนระดับใด ใครเอ่ย ที่ต้องยืนยัน บุคคล ว่าผู้หญิงคนนี้ คือเตเตเต้ ระวังนะเว้ย เมื่อโดนหมายเรียกไป แล้วให้การเท็จ คุก คุณจุฑามาศสวัสดีนะฮะ คุณจริน่าสวัสดีนะครับ ระวังคุกกันไว้ ปฏิเสธไม่ได้ ว่า กลุ่มของพวกมึงอยู่ด้วยกัน การให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน มีความผิด สวัสดีครับแอดอิสระ นางมาลาย FC ครับ นิรนามขอชื่นชมอีกสักรอบ นางมารร้ายยืนหนึ่ง เป็นบุคคลที่ร่วมสนับสนุน ค่าใช้จ่ายการเดินทางค่ารถค่าลา ในรอบนี้ พร้อมกันนั้น เป็นสะพาน รับค่าใช้จ่าย จาก พี่ต้อยอเมริกา ส่งมอบให้กับคนนิรนาม ถึงมันไม่เป็นเงินที่ไม่มากมาย แต่น้ำใจสุดยอดครับฝาก FC เข้าไปสนับสนุนกด Subscribe แวะเวียนไป ดูการไลฟ์สดหรือคลิปย้อนหลังให้กับนางมารร้ายยืนหนึ่งด้วยครับ บุคคลสองท่านนี้ มี จิตใจที่ดีงาม มีความต้องการอยากให้นิรนามดำเนินการ ภารกิจที่ทำอยู่ให้มันสำเร็จลุล่วง ขอฝากด้วย กราบสวัสดีทนายดงนะครับ นิรนาม เสร็จจากขอนแก่น จะไปหาท่านครับ จะเดินทางจากขอนแก่นไปอุบล ไป ร่างคำฟ้อง ใครก็ไม่รู้ กี่คนไม่รู้ ฝากไปถึงคนฝั่งโน้น ตอนนี้ กระบวนการ ร่างคำฟ้อง จาก ทีมงานทนาย ที่มีความรู้ความสามารถ โดดเด่น หนาวหนาวร้อนร้อนกันได้เลย
คำถามที่ทนายเนี่ยวิวาที่เขาบอกว่าแก้ให้แพ้ใช่ไหมเพื่อที่จะมีในการ บอกว่า พูดไปแล้ว ทำให้ศาลสงสารศาลเชื่อ ว่า
ท่านทนายดงครับ ผมจะแจ้งทนายล่วงหน้า ขอว5ก็แล้วกัน นะครับ แจ้งล่วงหน้าแล้วก็จะสอบถามก่อนท่านติดศาลไหม มีธุระปะปังวันไหนบ้าง เพื่อ การไปพบ กับท่าน จะบังเกิดผลเกี่ยวกับ ความคืบหน้า เรื่องการร่างฟ้อง ให้มันกระชับ ไอ้คนฝั่งโน้น คิดเอาเองก็แล้วกัน ว่าใครจะคือผู้โชคดี ขอย้ำว่า ไม่ได้มีคนเดียว ไม่บอก ปล่อยให้ตื่นเต้นเร้าใจไป
หมิ่นประมาทเนี่ยนะฮะคดีหมิ่นประมาทเนี่ย มันเป็นข้อ
อันนี้ ไอ้พยาธิ อีกตัวหนึ่ง ล่าสุด ออกมาทำคอนเทนต์อะไรรู้ไหมครับ เมื่อคืนนี้ละนามเอ่ยถึงบอกว่า ไอ้พวงมาลัยอ่ะไม่ต้องอายด้านต่อไปเอามาแขวน แล้วเล่นคอนเทนต์ ขอสติกเกอร์จาก FC ควายไฟของมัน มันดำเนินการครับ แต่ไม่ทำคอนเทนต์ที่เอ่ยถึงไอ้นิรนามแล้ว แต่มานั่งตีกลองเปิดเพลงบังเอิญบังเอิญ บังเอิญ บังเอิญ เปิดเพลง ติดเหลือง แน่นอน แต่สติกเกอร์ ได้รับแน่นอนไม่เป็นไร มึงตั้งใจ มึงทำต่อไป ไม่ต้องอายทำมาหาแดก ตีกลองแล้วให้ FC ส่งสติกเกอร์ให้ ขึ้นคอนเทนต์ว่า เปิดคาเฟ่ให้ความบันเทิง มึงทำมาหาแดก โอเค ถูกต้องแล้ว เอาไปในลักษณะแนวนี้ ไม่ต้อง ไปใส่ร้ายบุคคลอื่น ทำต่อไป แต่กูจะ เกินถึงมึง สักเล็กสักน้อย
แปลกมากนะยิ่งพูดความจริงก็ยิ่งผิด พูดไม่จริงก็ผิดแต่ยิ่งถ้ายิ่งพูดความจริงก็ยิ่งผิดฉะนั้นสิ่งที่คุณพูดออกมาทั้งหมดคุณต้องการที่จะปิดปากกับคนบางคนกับคนหลายๆคนที่เขาไม่รู้ จะปิดปากเขาไงว่าถ้าพูดถึงไอ้คนภาคใต้นี่นะเดี๋ยวจะเดือดร้อนนะมันแจ้งนะมันเอานะ แล้วมันแจ้งทีละกรรมทีละกรรมทีละกรรม
รู้ตัวที่ เอ่ยถึงไอ้คนภาคใต้ ทำไมไม่ปากดีเรียกไอ้นาท่อง กูอาจจะปราณีมึงก็ได้ จากยะหริ่ง อาจจะย้ายสภ.เพิ่ม กรรมนี้ ไปสภ.อำเภออื่น อีกกรรมหนึ่งไปอีกสภ.หนึ่ง มึงจะได้ไม่ซ้ำซากไม่จำเจ ไอ้ร่างฟ้องเนี่ย อาจจะมีหนึ่ง เป็นชื่อมึงอยู่ในรายชื่อ แต่ไม่ต้องตกใจ 4-5 คน ที่กูไปวันก่อน มันอยู่ในขั้นตอน ลงบันทึกประจำวัน แต่เมื่อกูร่างฟ้องเสร็จ ใคร จะโดน เป็นการกล่าวโทษ ตั้งต้นเป็นอาญา มันขึ้นอยู่กับ ความพึงพอใจ ของกูเว้ย กูจะดำเนินการกับใครอย่างไร คนไหน เป็นยังไงล่ะ ปากดีต่อไป ออกมาใส่ร้ายลุงป้าต่อไป ออกมาตอบโต้ไอ้คนนิรนามต่อไป อย่าเงียบ ทำไม ร่อแร่แล้วเหรอ FC ครับ ทวนหน้าปก คำว่ารับใช้ชาติ มันเวอร์ไปหรือไม่ คุณสมบัติของไอ้เลิศศักดิ์ คนฝั่งเราน่าจะประมาณได้ ว่ามันไปไม่ถึงดวงดาวแน่นอน เพราะอะไร หนึ่งในเหตุผลนั้นคือไอ้คนนิรนาม สกัดกั้น ไม่ให้คนพันนั้น สมหวัง ส่วนไอ้ด่าง ที่มีกรณีกับคุณนาที เรื่องการร้องรับบริจาคโปรแบกบุญ กูแจ้งกลางให้อีกครั้ง ไม่ต้อง ไปคิดไปคาดหรือกลัวคุณนาทีเดินการ ไอ้คนนิรนามจัดให้มึงแบบแจ่มๆไปตั้งแต่ปีที่แล้ว กูขึ้น ขอนแก่นเที่ยวนี้ มาจัดการกับมึงโดยเฉพาะ ไม่ต้องตื่นเต้น ส่วน อีเต้ หนึ่งในแก๊งของมึง กระบวนการพิสูจน์ตัวตน คนในเดอะแก๊ง หรือกลุ่มของมึงที่อยู่ณวันนั้น เมื่อมีหมายเรียกไป อย่าให้การเท็จนะเว้ย การยืนยันตัวตน ว่าคนคนนี้ คืออีเต้ อยู่กับมึง จะ ค่อยๆคืบค่อยๆคลานตามลำดับปัดคิ้ว ส่วนไอ้พยาธิปากขอ หันไปตีกลอง ทำคอนเทนต์ธรรมะ มึงอาจจะเหลือคนดูมึงแค่ 20-30 คน สลับกับการตีกลอง อาจจะดู 50-60 ทำไป แต่อย่ามาปากดี กับไอ้คนนี้นะ แล้วอย่ามาเล่นคอนเทนต์ ของไอ้เลิศศักดิ์ เรื่องกฎหมายแล้วนำเอามาบิด ถ้ามึงทำอย่างนั้น ไอ้ การร่างฟ้อง ที่กำลังดำเนินการอยู่ มันจะไป มีปฏิกิริยาต่อมึงเร็วขึ้น ขอบคุณ57ท่านนะครับอ๋อไม่ใช่376ท่าน651ไลค์ มีใครลืมกดไลค์ไหมครับมีใครลืมกดไลค์ไหมครับ นิรนามใช้เวลามาร่วม จาก1 ชั่วโมงนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนมาให้กำลังใจเดี๋ยวนิรนามก็ต้องออกเดินทาง ไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ อีก แล้วนะครับ เจอกันใหม่ ช่วงค่ำครับเจอกันใหม่ช่วงค่ำหรืออาจจะเป็นช่วงเย็น นิรนามดูว่าจะพอมีเวลาไหมเพราะสังเกตว่าตอนนี้ การที่ขึ้นไลฟ์น้อยครั้งมันปิดกั้นการมองเห็น มันปิดกั้นการโฆษณานะครับฝาก FC นะครับเข้าไป ดูคลิปย้อนหลังให้คนนิรนามด้วยถ้านิรนามแก้เหลืองได้ เชื่อว่าคลิปนี้ก็ติดเหลืองตามปกติอีกแล้วนะฮะ ขอฝากด้วยแล้วกันและขอขอบคุณไปถึง FC พลังเงียบ ที่แวะเวียนมาดู คลิปย้อนหลังให้กับคนนิรนามแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณ นางมารร้าย กับ พี่ต้อยอเมริกาที่มีส่วนสนับสนุน ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านอีกครั้งอ๋อ นิรนาม จะดู คลิปย้อนหลังนะครับ ไปเจอ กับบางท่าน ที่ มอบสติกเกอร์ให้กับคนนิรนาม ก็ขอขอบคุณย้อนหลังนะครับเช่นสายลม นะครับ หรือท่านอื่น แต่เชื่อเหอะ สิ่งที่ท่านมอบให้กับคนนิรนาม นิรนามรับรู้รับทราบ นะครับ อาจจะมี การไปโพสต์ชมชน ก่อนหน้านี้นิรนามก็เคยเอ่ยเคยกล่าว แต่ บางครั้งก็เกรงว่ามันจะเป็นประเด็น ที่คนฝั่งโน้นเอามาโจมตีคนนิรนาม ครูน้อยพีเจครับ ฝากดูกระดิ่งครับ อาจจะหลุดจากดำมาเป็นขาว หรือถ้ายังดำอยู่แต่ไม่แจ้งเตือนกดยกเลิกการติดตามครับ แล้วกดติดตามใหม่ ดูคลิปให้สัก1 นาที2 นาทีแล้วตั้งกระดิ่งให้เป็นสีดำครับ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนนะฮะ ใครที่ไม่เจอโฆษณาอาจจะเข้าไม่เจอแล้วก็ออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่ นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พอลล่า
ส่วนมาก ถ้าเป็นการแจ้งเตือนท่านจะเจอโฆษณาแต่ท่านที่เข้ามาเจอ
FC ปตอช่อง 1 และช่อง2 ด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โดยบังเอิญไม่ได้รับการแจ้งเตือนจะ